นะครับมาก็ขอบคุณแต่ผมวันนี้ผมเห็นแววตารอยยิ้มกับน้องๆทุกคนเนี่ยผมอยากจะบอกว่า แหมฟ้าให้เราพบกันจริงๆเนาะวันเวลาให้เราพบกันจริงๆไม่รู้ว่าใครหรืออะไรเนี่ยนำให้เรามาพบกันแต่ พี่ๆเนี่ยเรียกพี่เลยล่ะ พี่แบบมีความสุขมากนะครับที่ได้ร่วมงานกับทุกคนนะครับ แล้วก็พี่ได้เขียน หนังสือไว้3เล่ม วันนั้นก็เคยไปคุยกับที่ศูนย์ฝึกอบรมไว้ก็มาพูดวันนี้อีกทีหนึ่ง แต่เขียนด้วยความจำและหัวใจของพี่เอง เล่มที่1จะเป็นเล่มที่เกี่ยวกับการเรียนสมัยเรียนสมัยวัยรุ่นเราก็ลุยๆกับเพื่อนอะไรกัน ส่วนเล่มที่2เนี่ยเป็นชีวิตการทำงานตั้งแต่เข้ามานะครับผมก็มีความทุกข์ความสุขกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ก็มีหลายอย่างช่วงนี้จะเป็นช่วงเขาเรียกว่า the best ของหนังสือ จะขายดีที่สุดเลยเพราะมีทั้งโควิดมีทั้งน้ำท่วมนะครับมีหลากหลายไปหมดเลย มีทั้งน้ำตามีทั้งรอยยิ้มและมีความสุขกันนะครับ ก็อยู่ด้วยกันแบบพี่น้องนะครับ ส่วนเล่มที่3เนี่ย ผมจะเขียนในวันที่1ตุลาเวลาตีสี่กว่าๆในความจำและหัวใจนะครับทำไมต้องตีสี่เพราะมันน่าจะตื่นแล้วล่ะคนแก่แล้วตื่นตีสามตีสี่ เขียนเล่มที่3นะครับเล่มการเริ่มต้นของชีวิต วัยเก่า นะครับแต่ผมมีอยู่แล้วผมมีอาชีพสำรองอยู่เมื่อประมาณ30ปีที่แล้วเป็นค้าขายมือสองอยู่ตามตลาดนัดนะครับ